สวัสดีค่ะ เทคนิคการเลือกวิกผมทรงที่เข้ากับตัวเองนะคะ ต้องลองใส่ 2-3 ทรงโดยประมาณนะคะ แล้วเรามาเลือกดูว่าทรงไหนที่เราชอบที่สุดแล้วเข้ากับใบหน้าเราที่สุดนะคะ อย่างวันนี้แพมจะใส่แพมมี่ลิมิเต็ดนะคะ ซึ่งเป็นผมดัดลอนมาม่านะคะ อีกทรงหนึ่งที่แพมชอบมากๆนะคะ แต่ว่าคือถ้าใครที่แบบว่าใส่ผมดัดไม่ได้ ก็อาจจะหาลอนน้อยๆหน่อย เป็นดัดวิทูราอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้แพมก็จะใส่กับคาดผมเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไฮไลท์ธรรมชาติมันเริ่มขึ้นเยอะนะคะ คือใส่ง่ายใส่สบายใส่เนียนสำคัญใส่แล้วผมสวยนะคะ วิกร้านเรานะ แล้วไหมดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความไม่เป็นธรรมชาติของวิกผมไหมนะคะ วันนี้แพมก็จะใส่แบบไม่ติดกิ๊บป๊อกแป๊กเหมือนเดิมนะคะ เพื่อความสบายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ชอบผมดัดลอนมาม่าแบบนี้ต้องลองอาจจะลองหา 2-3 ทรงไปใส่ก่อน แล้วถ้ามันใช่ตัวเองก็เลือกทรงที่เราชอบที่สุดแล้วก็ใส่ประจำนะคะ ก็จะไม่มีใครรู้ว่าเราใส่วิกผมนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว ก็คือหมายความว่าอยากให้คนรู้ว่าเราเปลี่ยนลุคได้เรื่อยๆนะคะ เราก็อาจจะหา 2-3 ทรงไว้ติดตัวก็ได้นะคะ แล้วแต่งานที่เราจะออกไปนะคะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสำหรับวิกผมแพมมี่ลิมิเต็ดที่แพมใส่นะคะ จะใส่กับคาดผมก็ได้ไม่คาดผมก็ได้ 2 วันที่แล้วเนี่ยแพมก็ใส่แบบไม่ใส่กับคาดผมนะคะ แต่วันนี้แพมอยากสบายหัวก็คือใช้คาดผมเป็นตัวที่แบบปิดรอยต่อ แล้วก็ยึดผมวิกกับผมจริงให้แบบว่าเนียนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขอตัวออกไปข้างนอกนะคะ